สวัสดีครับ1นาทีจากสิ่งที่ได้จากการอ่านพระคัมภีร์จบใน 1 ปีกับจอนประจำวันที่ 3 สิงหาคมพระธรรมสดุดีบทที่ 63 64 65 จงแสวงหาพระเจ้าก่อนสิ่งอื่นใดอย่ารอให้มีโน่นมีนั่นนี่ก่อนแล้วค่อยแสวงหาพระเจ้าการแสวงหาพระเจ้าต้องเป็นสิ่งแรกในชีวิตของเราทำด้วยการขอบพระคุณและมีความคิดที่ดีต่อพระเจ้าต่อชีวิตของเรามีความคิดเชิงบวกโดยการวางใจในองค์พระผู้เป็นเจ้าเพื่อขอการทรงนำการปลอบประโลมการหนุนน้ำใจและการสอนพระเจ้าเป็นผู้บริสุทธิ์เราต้องมีชีวิตที่บริสุทธิ์ขอรับการชำระการเปลี่ยนแปลงที่เราเป็นเหมือนพระองค์ทุกๆวันจงอธิษฐานต่อพระเจ้าแม้ว่าดาวิดในพระธรรมตอนนี้เขาถูกไล่ออกจากกรุงเยรูซาเล็มเขาอ้างว้างเขาโดดเดี่ยวเขากลัวแต่ว่าดาวิดวางใจในพระเจ้าและรู้ว่าพระเจ้าอยู่กับเขาเสมอเพราะฉะนั้นเราก็เช่นกันจงวางใจในพระเจ้านึกถึงความรักมั่นคงในอดีตที่พระองค์ทรงประทานให้กับเราทำให้เราสามารถจะดำเนินชีวิตวันต่อวันกับพระเจ้าได้อย่างมั่นคงนั่นคือ1นาทีสวัสดีครับ